จากเชียงใหม
เหนืออีกท่านหนึ่ง่ ค่ะ
แต่ว่าสาวเหนือของเราไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขาจะมาในบทเพลงสาวเพชรบุรี
<laughs> มาจากเชียงใหม่นะฮะแต่ว่าวันนี้ขับกล่อมพวกเราให้ฟังกันในสาวเพชรบุรี
สวยอีกแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ต้อนรับน้องชดาพรเชียงป่วนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปหา โอเค
สวัสดีค่ะ
ให้น้องชดาพรแนะนำตัวชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีเจ้า ชื่อน้องจุ๊บแจงเจ้า นางสาวชฎาพรเชียงปวนเจ้า
จาก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่เจ้า
คณะ
บริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจเจ้า
ชั้นปี
ที่สองเจ้า
สถานะ <laughs> น้องถึงงั้นหันมามอง
เออถือว่า
จริงๆเหมือนเหมือนฟังดิฉันเป็นเป็นกลางไปใช่ไหมแล้วน้องแบบตอบมาแบบเจ้าเจ้าน่ารักมากๆจุ๊บแจงพร้อมไหมคะ
เจาะลึกกัน
พร้อมเจ้า
พร้อมนะคะ
วันนี้จะมาขับกล่อม
และขอส่งเวทีนี้ให้กับน้องจุ๊บแจงค่ะ
สวัสดีเจ้า
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ หวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปี กลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่ นี้ แล้วยายไม่ มา หา เลยนี่ เกือบจะปี ที่รอเช้า มีหนุ่มชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่งหมายวางเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็มิเห็น วางเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจผม สุดระทม แสนทรมาน มองยอดเขาวัง ยอดเขาสูงผาตั้งจวนเสียดฟ้า ขอบนโลกนี้เพียงต้นยาวาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจน้อง ขอถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทองไง สมใจ
ขอเสียงให้กับน้องจุ๊บแจงด้วยค่ะ โอ้โห
สวยมาก
สาวเพชรบุรีโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะลีลา
สวัสดีค่ะ ให้น้องจุ๊บแจงพักผ่อนนะคะ
ลีลาประกอบการร้องเพลงนี้สุดยอดเลยทีเดียวนะสำหรับน้องจุ๊บแจง
ซึ่งตอนนี้ที่หนักใจที่สุดน่าจะ